สบายดีสวัสดีมดสกูุตคนทีารมปัง,งแพงเด้ยอยนินดีต้อนรับเข้าสู่ซองบานึกเพาวไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้แมนบานึกจะพาทุกคนมาบ้านคนใต้ยู่เมืองสันลาแข่งสันลาอยู่ภาคเหนือของประเทศเวียดนามตอนนี้บานึกก็กำลังจะเดินทางไปเข้าไปในหมู่บ้านทุกคนเนาะเดียวเบิง่งว่าผูเขาโคตรงามเลยคนเนาะผูพาเนาะยูสันลาหนี่มบิวังเลยภูเขาอูนามายัางแบบ โคตรงามเลยทุกคนแบบันึกเห็นอันคนปลาขี่จัก,กรยานมาทุกคนเนาะปั่นจัก,กรยานมาจิ้วจิ้วจิ้วเจ้าเอ็มเนอะอินนานมาแต่กะ้าว <c oughs> ไม่อินไปอึ๊บนี่อันนี้แหละคู่ใจเฮาทุกคนสกูตเตอร์ไฟฟ้าเซามาส่วโมงละสิบห้าพันประมาณสิบแปดสิบเก้าบาท <c oughs> คทุกคน zoom view ทิวทัศน์ไปแคมทางนะทุกคนเนาะ z มบรรยากาศไปตามแคมทางนี่ละเอออยู่ฝั่งนั้นก็มีอันบ้านของเพิ่นคนไตขเขาเนาะอือจะมาฟักนี่ก่อนมาเบิ่งฟักนี่นเส้นทางก็จะเป็นเส้นทางคูคอนกรีตเออคือเก่าทุกคนนี่ฝ้ายลงดอยแล้วลงดอยแล้วปึ๊บอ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 ึ่เไปรถเฮาสิ ไปฮอตไสยังบ่ฮูเลยทุกคนเนาะมันยังแห้งอยงู่เวลาเฮาเลงเนาะเราเลงแล้วมันจะแห้งอยูอ่นี่โน้องปลาฝั่งนั้นก็มีอันเฮือนแบบอ่ดังเดิมลายทุกคนกรเจอยังทักซาบุรณะไว้ทุกคนเออเจ้าเอ็มนึเหางงเออเนี่ย <laughs> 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 แบบสบายดีเนาะสบายดีแม่เด้อเราจนตื่นทุกคนโอ,โอ้ยยุนี่ก็มีน้องปลาลายเลยนาอ,ไไอย่างปลาเห็ดส่วนเนาะบางคนมีงบพระเจ้าก็ราเห็ดเงินงามๆกับแบบกอน,น,น,นะเนาะเงินโกอทุกนคนอตอนนี้อ่ะยังบุฟเฟวันสิกไปทางไหนนี่างไรบ่แม่ทางนี้ตีทางเนจะ้าเอ๊บไปยาวเนาะ ขึ้นพุ่ยต่อโอ้มันมันมีสองทางกันจอดนี่ไปดิเงินยืนเนื้อนี่น่าจะเป็นอันนั้นแหละเจ้าเอ็มเนื้อเส้นเจ้าเอ็มเจ้ามาอินเจ้ามาแต่กะลาวเจ้ามาอินมา้อยฟิล์มลามกินเนี่ยโอ้อันนี้ น้ำมาแต่แต่กระเลือดแต่ก็หวยเนื้อหัวเนื้อปุ่ณตังนี่มันอันนี้มันเอาบ่เอ็มเอาเอาเอากะเอากะอูเอาจุ้งให้ล่ะเอาจุ้งถึกจุ้งเนาะอ๋ออันนี้จะเป็นเราอะแม่นลันายมาแต่กะเล้ามาอินลันายแอบอยู่กวางนิ่งเรนเจอร์สันลาลินมาอินนําพี่น้องคนใต้ห่ออยู่ต่างสันลานี่น้ำมาเอาฟูข่าวอ่ำ้ำมาห้มาซอกมาซอกเมียคนไตยนี่ มันฟอกอ่า็เป็นสังบ่หายเอ้ยเจ็บสูงเอ็มมาซิงไก่เลยนี่เอ็มไปตังนี่อ่ะไปบานสังนี่หนี่ะกุ้งเชียงเดนฮะเชียงเดนเชียงเดนไปตังนี่เด้มีซองตังนี่การต่างหลวงเมื่อว่าเมื่อเออคือกันเนาะเอออ่าตังนี่เนาะอ๋อไปตังนี่เนาะถังเมื่อนะเออถังเนาะโอ้เอเนาะว้า นุยเดบเนาะจันเนาะฝูเด็บเอ้มเนี่ยกำลังอันอ๋อเมื่อตังนี่เนาะเอ็มเนาะอ๋ออ๋ออ๋ออันนี้มันทางเมื่อให้อันนี้มันทางไปให้อันนี้จะเป็นทางทางล่วงทุกคนทางไปบานยังมีหมู่บ้านอีกระไรหมู่บ้านทุกคนอ๋ออ๋อมึงมึงปุ๊กฟักอ่ะ ao ừ. ừ. à, phát mà kín ngay kín ờ. ngay mình ăn, ăn sáng ờ. ăn sáng nó ờ. Ờ. kín ngay kín, kín ngay ăn anh sáng anh ăn anh sáng. Anh anh ăn chưa à ờ ăn <laughs> phải xa tên. tay mình à kín ngay mình, à, kín, ngay mình. À, kín à suối còn tuần thiêng nó tuần suối suối nó ờ vâng đôi lan mưa còn nữa lan phải ờ hào hào em nữa เอออยู่ดีไม่แหงเนาะมาเช่าหัวสามาเอินหัวเสาวมาห้ามเมียจะเมีอ่ยเรามีหัวเสาอยไรจะพูดทุกคนเนาะเราจะเดินทางกันต่อทุกคนเนาะแวะลมน้ำอันเข้าอันอีเม่แม่ป้านาะอ่ะเดินทางกันต่อทุกคนอืบรรยากาศโคตรดีเลยทุกคนเนาะเออ มาแต่เศร้ากับอากาศกับเย็ยนดีอยู่เซนลาทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเริ่มหนาวแล้วข่าเราดูหนาวเดือนสิบสองเดือนหนึ่งแล้วก็เริ่มหนาวแล้วทุกคนหา <c oughs> ส้มบรรยากาศไปตามแกมทางไปเรื่อยทุกคนเนาะจะเป็นอันพี่น้องคนใต้แม็กอยู่ทางนี้แต่ผมมีอันคนส้นเผ่าเอื่นมาปนะนะอโอ้ไปพุ่นยึกทุกคนเนาะว้าวเพิ่งจะผูกเข้ากันแหละนี่ฝร นา,าเาน ừ, ข,าขาเจ้ากา็กว้างเฮงไว้ทุกคนอืมขั้นทางข้าเจ้าก็ปุกอ่าต้นกล้วยอืมมะม่วงต้นไม้ต้นไม้กินมากทุกคน ừ, ต้นไม้ก,กินมากเห็นบอนาเขาเจ้าอ่าป้าถูกแบบอาคืออากาศคือว่าเย็นเย็นดีตลอดทุกคนเออโอ้เข้าไปนี่เราบานแทะข้าวบ้านบานแทะยืนเออยืดยืนแทะยืนบานบานแทะยืนเดี๋ยวเข้าไปนี่เราทุกคน จะมีลายไล่หมู่บ้านมันจะติดกันไปขนาดทุกคนแต่ละลังเฮือนก็โอคตรสุดยอด네ลยทุกคนเนาะก็มีเงินกอเงินอันคนไตคนไทยดำเนาะเงินคนไทยดำอ่าดังเดิมเนาะแบบปนเปกันไปมีทั้งเงินกอเงินอเงินแบบดังเดิมมาแล้วทุกคนอ โอ้ตัวเป็ดตัวเป็ดตัวใหญ่แหงเนาเขาจะเห็ดเงินตามาสันพูทุกคนเนาะอันนี้ข้าจะามาเตาโฮมกันเห็นยังงี้เจ้า,าจกับแอมเนอร์ออโอ้อันนี้ก็มีอาหารไข่เครื่องทุกคน อไปอน,นี่มีหลายทางเนี่ยแต่ว่าเส้นเดียวนี่จะเป็นเส้นที่ไปฮอดแต่ละหมู่บ้านนุกคนจะเป็นไส้ลักเนาะ,ะเส้นลักเว <c oughs> ลาพบปะอันพี่น้องคนไตยอยู่อันทางเส้นลักงครเจ้าเขา่เาสบายดีครัจเจ้ายิ้มแย้มแจ่ม,ม,มใส้แบบเอาลมมวนเนะวาะเว้ามวนทุกคนใจดี ก็จะมักเลี้ยงม้าลายเนาะแต่ละลังเฮือนจะมีอ่ะม้าสองสามตัวเนาะเพื่อเฝ้าเฮือนทุกคน,นเนาะเอื่อเป็นเกลียวบุคลำอจอดอาธามเพื่อนลายเนาะอืมคุณข้าเห็ดไฮเห็ดส่วนอยู่ทงนทุกคนเนาะอยู่อันตามอันลังภูอืมวลาเขาเห็ดส่วนเนี่ยนะส่วนของการพักกะลาปีห้อม โคตรงามเลยทุกคน,นปูโคตรงามเขาน่าจะใส่อันอปุยเนาะปุยเล็งเส้นทางกัจะปูคอนกีทุกคนโคตรหน้าเลยโคตรหน้าเลยบรรยากาดโคตรดีเลยภูเขาเนะเดียวไปทางได้ก็เห็นแต่ภูเขาเนะ,ะแบบมันอยู่อ่ากลางหุบเขาเลยทุกคนเลยหุบเขาเลยใจกลางเลยทุกคนน้องปลาครับเจ้า น่องท้องเป็นน้องปลาแล้วครับแบบเป,เป็นส่วนหลักประทานเนาะเอานำเขา้านาเนาะน้องเนาะนำคังเนาะเพื่อเอานำเขา้านาปลาอยู่นี่เนี่ยเลี้ยวเบิง่งทางเฮามาเมื่อกี้โคตรคักเลยทุกคนอืมอ่ไปซาตอนนี่ยจำโมโหว่าจะไปทางอะไรตอนนี้มันเป็นกันทางสัน้นๆ อันนี้ก็ลมืดเนาะแล้วขึ้นไปเท่าคนอี่โอ้โอยันมีมาหลายบันดึกกับพมอากาศไปอันนี้ไปห้างหลังนี้นะอันนี้นา่าจะโอ้ยยไม่จะมาฟังนี่ทุกคนเนาะเมื่อกี้เป็นบันดึกไปฟังนะ้งมาน,นีบันดึกมาฟังนี่ทุกคนโอ้ยยอะไรจะเป็นอาจจะขึ้นภูโอ้ยยน,นี่เนาะขึ้นเขาขึ้นบัได้แล้ว ฟูแล้วนี่ไปไซนน่กันเฮ้เนอะเดืองนี่แะเดืองดีดีดีดบันสีฮะดีฟงเง่ฟงเง่ลานใจมาใจกะล่ามาอินนำพี่น้องคนไต้เข้าตางเซนล่า ล้านใจแอบอยู่กวางนิ่งไปสังนี่ดังเสือยานี่เสือยาอ่าลนไปน้ำเห็นอายเนาะเราไปอันแหวงเฮือนมาสั่นแต่รถเฮามันจะขึ้นเยอะวะมันมีผู้นั้นนี่ทุกคนนักขึ้นดอยตลอดว้าวอน่าจะน่าจะบ่งคืนแล้วทุกคนนะว้าวมันมันมันขึ้น มันเข้าในป่าแล้วทุกคนตอนนี้นะโอ้มันอาจจะบกคลืนแล้วอาจจะกลับขึ้นแล้วทุกคนอาเบิ้งก่อนมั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 นเพี่ยงบามีบอลเพียงบาว้าวบกคลืนแล้วทุกคนตอนนี้กำลังขึ้นดอยอยู่เลยเนาะแดดกำลัง่องใส่ลังเบิ้งก่อนวันนึกมันนึกย่างเอาทุกคนซุกรถย่างไปแบบนี้หรอเบิ้งก่อนไปซอยนี่นะมันจะมีอู้มีหมู่บ้านอยู่นี่อีกสองคนเนาะ ้าโอ้ยเกือบล้มโอ้จะมีบ้านนี้อีกคนอืมเห็นบ่การโดยภูเขานี่ยทุกคนเนาะมีทรายภูนี่นี่นี่บ้านเราจะเดินทางกันต่อทนะุกคนเนาะอืมว้าวอันนี้บ้านหนึ่งดี๋ยวเราจะว้าวว้าวอยู่ใจกลางเลยทุกคนว้าว บ้านนี้อยู่ใจกลางหุบเข้าเท้โอดิเว้าวแต่เส้นทางน,นี่เขาเจ้าภูคอนกรีตมือทุกคนเนาะอืม,ออมตอันนี้ลงดอยเลยทุกคนป้าบ้านนี้อยู่ใจกลางเลยทุกคนตั้งอยู่ในใจกลางหุบเข้าแท้ๆเลยทุกคนว้าวเดี๋ยวๆๆอ บทาณไทยทุกคนมันจะเป็นแบบว้าเลี้ยวไปทางด้นก็เห็นแต่ภูเขาทุกคน <c oughs> อเอออันนี้มันบนันซื้อบันซึนทุกคนบันซึนก่อนจะขึ้นภูอยกันขึ้นบ่อภูเขาความงามทุกคนนะอลังการ เจ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่นี่หลายว้าวหองปาลากะลาอีกปลาดูเคสนี้มันปลามันยังอุดมสมบูรณ์อยู่แต่ว่าผู้แต่ละผู้หน่วยผู้แต่ละผู้มันจะแบบเออเป็นแต่อันหินหมดทุกคน,นจะเป็นแบบภูเขาหินนะ่ะมันโบแมนภูเขาดินคืออายู่ในบานเฮ้ากันนะเออ ก่านก็จะมีแต่คนเทาคนเกงกำลักจะดูนจะจะคุณอะไ้แต่คนอันนี้จะเป็นขึ้นดอยแล้วบางคนนี่บางคนจะมาทางนี้ส่งมีนิ้แป๊ดหนึ่งนะบอกจะเป็นนองฟ้าโอ้เห็นบอกฟ้ามันยังอุดมสมบูรณ์อยู่อยู่ขีดนี้แต่คนเนาะปลาอยู่อันเค้มหวานหวานซึ้งทุกคนเนาะ บรรยากาศแบบสวยที่สุดเลยอยู่สนันหลาดทุคนเนาะภูเขางามแห่งว่าเฮาอยู่ฝั่งนั้นทุกคนแต่มันบอมเป็นเฮาเบาดึกน่าจะเฮห่ารถจักรที่อันขึ้นไปเมื่อกี้เลยทุกคนอ,อันนี้มันไปใส่หูหูทางไปให้ทีบบบันทึกลองพาทุกคนมาเข้าป่าหล่ะวันนี้นะเมื่อกี้ในเห็นอันยี้แม่ กำลังเห็ดชังอยู่คนหนึ่งเจ้าเอ็มเนื้อ,อโอ้ลั่นมาแต่กะเล้ามาอิน<ห>มาแต่กะเหล้ามาแต่กะเหล้าลันจา,ายมาแต่กะเล้ามาอินนำพี่น้องคนไต้เข้าจุศลานี่เออเจอนี่กำลังเฮ็ดชังนี่เออเย็นมะตูวะมะตูวะลั่นอินนำไปหนึ่งเลยเออโอ้ยนุ่ยเดบหน่อยจันหนออยู่เซนลานอ่อยู่ลาวอยู่กะเล้านี่บ่มีฟัวงามแบบนี้เลย บ่มี่ฟูจันจันแบบนี้เนี่เอ็มมันมีทำอยู่ทึงหมุนบ่เออคูหลงเกินมาโอ้มีมีทำเนาะเออไม่ทำมันมีจื้อบ่ทำเอิ่นนี่มันมีจื้อบ่บ่มี่ปอมหัวบจังนั่นน่ะอ้แต่ปอมหัวบ๋อปอมหัวบ๋อเอออันนี้ไม่นำบ๋อ้อนึ่งปีนมันนี่นำบ๋อน่ะเออมีเนื้อกันนี่มีเนื้อเนาะมีน้ำเนาะมีน้นำแต่ไหลลงมามันเลยเปปอมหัวบ๋อเอากินได้บ่ กินไรกินไรมันเสือบอ่ะเสือเสือเนาะมีทางไปบ่มีอันมีมีขืนเมื่อกันเอ้อเนี่ทางทางที่ละบ่ด้วยอยู่แต่เจ้าน่ะบ่ด้วยอยู่ปุ่นอ่ะเอออีเด่นหลังอันี้หลังอันนี้หลังจังอันสองปู่นกขืนมาเนี่ยเศรษัเชียนนี่อ๋อบ่ด้วยเอาวอีเด่นมีทางที่หิลงกวงไอ้นี่เห็นไปเบิ้งหน้ารูไปเบิ้งในอีเด่นไม่ทำหิอ๋อมาจังอันจังจังหนองอีนี่ nong ừ ừ Ê đi nàng chân cóm tên ý anh em bàn bàn dưng nó bàn dưng bàn dân ừ bàn dân. <laughs> bàn dân. lan hiên bà đổi, hiên bà đôi vô tế châu đây bà đôi ừ bà đôi bà đôi bàn thán bà đôi châu trao... bà đôi mới rú có pi bà đôi ừ bà đôi mới rú có pi đấy tế châu nè tại ngày xưa nữa ừ ngày xưa bà đôi ở đây mà ừ, bà đôi bà đôi là thán nè à. bà đôi phải tay phải mới đấy ừ ừ đi làm ăn, phá ham, phá là, bơ bơ bằng bung là hiếu, bung là tay, kéo, kinh nấy nưng, khom kéo nấy nưng. Ừ. Nhưng, để rác hài hản, rác hài em vào quắm tay, đang quay phim, Thái Lan xem, người Lào ไก่ยฟิล์มเล่นทีวีไอ้เล่นยูทูบเบอร์โอ้ยเออเนี่ยตานดอจันเนาะโอ้ยสันลางสวยงามที่สุดสันลางทุกคนไปสันหลังควงกันแล้วจังบ่ดอยู่นะจังบ่ดยเออนะบ่ดอยู่เลยบ่ดยบ่ดยดังเออได้บ่ดูมันทหารอยู่พุ่นบอกเออเออดิโจโจอันห่างหิ่งอันนี้มีตัวมาไล่ยันตัวมากัดนะ มาตัวมากกันนะไปนี่ไปไปสายนี่ไปกระเรื่องนมือไฮเนอะมือไฮเนอะเออตั้งไม่ไฮเอ็มเฮดไฮอยู่ตั้งไหนตั้งไม่ไฮตั้งกับมื่ไฮป่อมหลานนี่เราไม่โฟไม่บุ่มไปไม่ได้มีมีมีสังมีโฟมีโฟเออมีโฟ เออตต่ว่าเขาไปก็เลิกกันนะมีมีมีโฟมีบุมไปใช่ไหมร้านมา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 ติมเมียได้มาซกเมียนะมีเมียคนไทยจ้างมาใช่ไหมแต่ยินอีเมลว่าเมื่อกี้เรามีใครตาหานเนาตั้งแต่กกี่ปีเนาะตั้งแต่อสมัยสงครามนะอืสมัยสงครามเนาะแล้วก็มันก็เลยเป็นบ้านนี้เลยเนาะอืันนี้จะเป็นลาว่า อี่แม่ว่าเือนเือนอันวัฒนธรรมเป็นเือนเือนเือนครัวเนาะของของการทุกคนเอปอปอจะขึ้นไปเทิงพนดีเนาะแต่ว่ายันมีมากนะอ่าเดี๋ยวผมนจะลองขึ้นไปบ้างก่อนอันนี้มันทางไปให้เลยทุกคน เดินทางไปให้เลยนี่ก่อลนึกกระไซมวกไหมเห็นป่หมวกกันนกทางมีทางนี่ขึ้นไปเพิ่งพุ่นแต่บังหัวว่านีมาหลายมันมีมากบอลนึกกระชับส่วนผักกะเจ้าะโบนี่อยู่นี่ก็เลี้ยวเบิ้งเห็นภูเขาเงี่ายปุ่นปุ่นโคตรงามเลย เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปมองก่อนว่าเป็นอย่งไรอันนี้จะเอิน้อว่าบานซึนมาสันบานซึนเมือ,องเซนลาแขวงเซนลาเออเดี๋ยวเราจะขึ้นไปว่าเป็นอย่งไรเนาะเห็นมากัดเลนนี่เลยคนโมเตอร์ดัลังเฮือนนี่ก็จะมีมาเนาะเบื้องนั้นทางฝั่งนั้นก็มีมาเนาะแต่มันบ่เฮาอันนี้ขึ้นนี่ควอดนี่แหละก <c oughs> ็มึงเส้นทางไปอันเฮือนของเจ้าเกัจจจักปู อ่าหินคอนกรีตแบบนี้อุ๊ซิ่มากทุกคนนี่จะมีทางขึ้นไปต้องตีไม่ใช่เดียวโอ้โอ้มักฟุกทุกคนมักฟุกมักสมโอเัินนังมีมีมามอ่เงนจ่าเอ้มลานมาแต่กะลาวลานมาแต่กะลาวมาอินมาอินกำลังเห็ดซั่งอยู่หั่น อันนี้แม่นบ้านซึนเนาะเอมเนาะอันนี้ม่นบ้านซึนเนาะเออบ้านซึนเนาะนใจมาแต่กะลาวมาอินกามออือกตแต่กะลาวมาอินเอออ๋อมาอยู่ผู้เดียวเออมีองค์องค์ไปเวียองค์ไปเวียกเอออ๋อแล้วบ่มีลูกะมีค่ะเอาเฮือนเม็ด่มีาเสียงแล้วเนาะาเสียงอือคงไว้บ่าเด้ออ๋อแล้วอ่า อยู่นําองค์ทองโฟเมียทองโฟเมียอยู่นํากันเนาะอกออันนี้มันงอเอี้ยมบ่ไข้บ่ยอกเล่าว่าอันนี้มันงอเอ็มว่าเราแม่นว่าเราไข้ไวสัตว์เนาะมาคนเดียวมาคนเดียวว่าอันนี้มันฟื้นหมดนี่เนาะรัวเนาะรัวัวดังไฟว้าว อาจจะอยู่ในกล่องกล่องล่างเฮือนนี่มันอาจจะเป็นรัวฟืนดังไฟทุกคนเนาะเพื่อก่อไฟเพื่อแต่งกินขวกินคนเนาะอันนี้มันเป้าสร้างในเอ็มอันนี้มันปุยใส่กาแฟอีจจะเป็นปุยทุกคนเนาะเป็นปุยสกาแฟอืมนี่เนาะขิงงัวขิงงัวขิงงัวเนาะขิงงัวใส่ อากาแฟให้กาแฟดีเนาะเข้าคาเฟมองค์ไปสังองไปจอยไปเนื่องไปลำเวียกไปอันกัดกอดจะงัวเนาะเออไปตัดอันลุงไปตัดหญ้าเนาะผัวของอีเมีไปตัดหญ้าให้งัวกินงัวมีอันกี่ตัวสามตัวเนาะคันขายนี่ตัวตัวง่ายเห็นเท่าได้ à ví dụ thôi ví dụ nếu nêu bán đấy à, à, à con to con to nhất đấy ừ. hỏi hỏi à ví ví dụ thôi khoảng khoảng tầm mấy mấy triệu ví dụ thôi cháu cháu không mua đâu thì hỏi ở à, bên đây mười triệu. triệu à tôi nhảy thì chút mình sáu là nó con đó tôi nhảy thì chút anh nói um có một tổ mẹ tổ phu đấy nó tôi xú tôi xú ừ, tôi tang lăn tôi xú đường này nó nó sẽ bị tụ ตัวผู้ทุกคนเนาะเออเนาตัวซื yeah. um, s <S mm. ้อว yeah. ่า yeah. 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 ัเนาะเออตัวทึกต yeah. ัวทึกขายหรอเออยังแต่ตัวตัวแม่ทุกคนตัวแมีตัวซื้อตัวแม่ตัวซื้อว่าัเนาะอันนี้มันส่วนเอ็มมัดบ่อนี่ส่วนบาบ้าส่วนบาบมนเนาะส่วนเอ็มมัดนี่ยเม่เอ็มก็คือแม่เนยะทุกคนมักมักสมโอมักพุกเนาะมักพุกอืมักพุกมักพุกหยุดตึงนี่ก็มี

แบ่งแบงเวียดนามไอ้ไหนบ่มีย่งต้นเอาหาเนาหเนอยู่ดีม่แหงเดอเม่เด้อบ่มีย่งต้นเดี๋ยวซื้อเอาขนมมาเพื่อเฮ็นเด็กน้อยนะาบ่เป็นสังเอาออีกั่บ่มีเออหรอมีเอหร้านนี้เอาไปกินเล่นนะเพื่อบ่ให้อันปากเซามองกินโอเคเอหลาย้อนเน้อ กรรมะเงินไปเล้อีเฮ็ดเวียไปเฮ็ดเวียบอ่าดฟักอ่าหดพักโอเคานเมื่อก่อนเอบายดดีไม่แหงเนอดีดีแช่ให้หายดโบดแช่อืโอเคานเมื่อก่อนเอกมื่าไมลาเมือมีหย่งตอนเราเอาขนมให้เราเออมันก็ซื้อขนมมาเพื่อเฮ็ดเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยอันคนใต้อยู่ ทางนก็มีเด็กน้อยไลายะนะแต่ว่าในตอนเช้านีเจ็ดโมงฮอตสิบเอ็ดโมงผมจึงมีเอ้ยบ่มีเด็กน้อยตั้งแต่เจ็ดโมงฮอตสิบเอ็ดโมงเพราะว่าเด็กน้อยหันไปเฮียนทุกคนเราไปห้องเฮียนไปเฮียนเงินน้องนี่น่าจะมีคนอยู่แต่ว่านี่มาช่องโตเนาะน่าจะเป็นมาเฟทุกคนเนาะคนคือกันเลย <laughs> ใหญ่คือกันเนะาะเดี๋ยวจะกลับคืนไปหาอันเมย์อ๋อเมย์กำลัง ตากหมักทั่วอยู่นี่เอ็มยูฟรีย์วะลูกฟางลงกชายไปเรียกไหมล่ะลูชายไปเรียกมาแล้วมีมียังมีลูกสาวนะลูกสาวเอาฟัวเม่ดแล้วลูกสาวเอาอันฟัวมาแล้วเนาะเออเอาฟัวเม็ดอะเรโอ้มาลักอินบุ้นหนึ่งไปน้ำเอ็มกันอ๋อโอ้ยเอ็มในมีอันเฮือนจันได้เนาะเออเฮือนหายนะวัวใหญ่ อันนี้จักตีนี่นะไม่ตีเนี่อบ่หอดบ่เหมอนอนึ่งจำเท่า้นอ่าหนจำนึจำอ้ยะเลอนเลยเลืนเลยเตียนเลือนเลอ่อันนี้เป็นแวบเงอนเ่อนแท้ๆของอีเม่เราสิเนาะพัวเฮ็ดนี่ประมาณสี่ร้อยล้านห้ารอยล้านเนี่ยหุ่คนเนาะแตเป็นเงินดงเนาะเป็นสมอเป็นสมาซิ จะเป็นเจลนี่เนาะเจลโคนี่ยเขียนไว้่มีมาสั่งกับบะมาเรากินบังเขากินบังนกับมันโคใช่ไหมเากินมาสิ้สมเปมนกว่าบ้มีสั่งกับอ่าสมเนาะอืมอาสมแบจบอ้าสวยข้าจัวอ่า sôm nó à sôm anh sôm nó à sôm anh nọ sôm anh hệt hay cà cà phê đây. Uh. <cười> <cười> cà phê low low thỏi low low cân bao nhiêu low đây mười 10,118ปั่นเนาะอ18,000นกัน18,000อ๋อมีเจอได้เ17 6จ้อันเอมมีหน้าบ่มีนาบางทีคือว่ามันเออนาจีนน้อยจ่อยอนน่ะเอออ่าปีปีนี่ได้กี่เบาได้อันจักเปาปีได้กี่เปา5-6เปา5-6เปานาเนาะเราให้เด้เขาให้ได้จักเปาปีขให้บ่มีขให้บ่มีเออ อาเขาลี่เนาะอ่านเออจง่บ้านอาปลูกสาลี่ขายอปูกกาแฟขายซื้อเข้ากินเนาะอาหน้าาากะปิได้ได้ละะปีนึ่งได้อันหกเจ็ดเป้ามันบอดีอ่ะ มันบ่มีน้ำมันบ่มีน้ำเนาะน้ำแห้งเนาะอ๋อน้ำบ่มีน้ำเจ้าโมโขหรอโขแหงเนี่ะเจ้ามีน้ำจังมีไม่ได้ไหมอืมมันบ่มีน้ำเนาะกันมีน้ำเนี่ยอ่ามันดีเนาะเออแถวชั้งนี้สองอ๋อมันบ่มีสัญญาณทุกคนอยู่นี่มีแต่เวียดแถวเนาะเออมีเวียดแถวซิมเวียดแถวมีทุกคนแต่ว่าบ่นึกใส่อ่าซิมโมบิโฟนบ่มีจักคิดเลยเห็นบ่ทุกคนเห็นบ่มิจิลีเลยบ่มีเลยเห็นบ่ทุกคนบ่มีเลย ôi 10 mông là đâu, lán mưa còn đây Nào, lán mưa còn đây Kín ngay, nghe nè Đấy lèo, bố bố thân khảo khảo ừ. <laughs> bộ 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 giác phát. khảo rồi này Bố bố giác khảo thôi, Em là kín phá tôi nhảy mấy kìa kí. phá nhảy Ok, ừ. nưu, lái giòn ừ, nữa. Ờ, ừ. mưa còn đâu Ừ, có phải nuôi nơ Thảo Hán nữa em nữa. Ừ, nữa bố đây. mi nhanh hả nhớ? ạ Ừ, mắn nó mới hình cơ bài, nuôi nè Ừ Hoài tìm ว,ว่ามวนใจดียิ่มหัวแจ่มใสทุกคนเน, <c oughs> นาะยิ้มๆแจ่มใสอะนะล้ามือก่อนเนาะเออกลับมาด้เนะโอเคไปเาบายเนาะเบายนเงยโอเคเจอสักก็ไม่อิา <Okay. S 2> เ, <Bye. S 2> เ bye นะเอ <Bye S 2> าฮันดีม่แหงเนาะหาด้เนาะเจอาเล่นเซามาลินอีกเนาะโอเคทุกคนนอนบนหนึ่กาสีเดินทางครับอ่าไปห้งเียนก่อนไปอันฮาพักเนาะ อยู่อันห้องเฮียนแพทย์ทุกคนเนาะบอนึกอ่าอยู่หอพักนำขเขาเ,น,เน้องน้องหนักเฮียนทุกคนอ่ะโอเคนะสำหรับวิดีโอนี้บอนึกก็ขอปิดคลิปไว้สำเนียก,ก่อนแล้วพอกันในคลิปวิดีโอหนะ้เาเนาะถ้าพักเกิดมารคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บอนึกนเป็นเฮ็ดคลิดต่อไปเด้ย๋ยวฮะโอเคขอบใจหลายๆทุกคนเนาะขอบใจขอบใจบ๊ายบาย